ยจ้า หามีอีกตั้งหลายอันทำไมไม่เอา
หนีอยู่ข้างในอ่ะ อยู่ข้างนอกเดียวมันหักหมดอ่ะ
แสดงที่เหลือไม่ให้คุณ
ตอนนี้เหลือสี่ลูกห้าลูก ใช่ห้าลูก โอ้ทำไมเวลาวันนี้อยู่ครับแดดไม่มีแล้วลูกพี่ดีนะ
ลูกค้าคะ เอวยืดใครแบบรอป้ายนี้มาก
เอฟ ซีตัวจริงก็ต้องโล
ใช่
นี่ต้องเอฟซี
ต้องบอกว่า
มาค่ะ
ตัวจริง
เอฟซี
มาแล้ว
เท่านั้นที่รู้
เอฟ ซี ของแท้
เพราะว่าน้องมานานมากนะคะน้องมีป้ายที่ตูด
มีสองปลายนะจ๊ะ
กับที่ตัว สองอัน
คือป้ายอะไรอ่ะ
ที่ตูดที่ตูด
อ่าที่ตูดกับที่ตัวสองอัน
ฝ่ายชมพู
เดี๋ยวน้องแยกลินินไว้ให้
สองพันแปด
ว่าดูว่ามันออกเยอะแค่ไหน ไม่ต้องหาเลยอ่ะป้ายนี้นะคะ ไม่ต้องหาลินินลูกเดี๋ยวหนู
แปะ
เดี๋ยวหนูวางไว้ก่อนลูก
นี่ไง
เอาไปไหนนะมึงอ่ะ
ลินินเดี๋ยวรวมให้ลูกค้าดูทำไม
ชอบ
ป้ายนี้มันออกเยอะ
ไอ้
หนูมาตั้งแต่หนูมาอยู่หนูเห็นป้ายนี้ยัง
ไม่เคยเนี่ย
อ่ะแม่สามเดือน
ถาม
confirm ว่าสามเดือนมาที
หนูลืมถามว่ามันคือป้ายอะไร
เค พี ชมพูค่ะ อันนี้ไม่เขียนว่ะไม่เขียนไม่เขียนถือว่าไม่ใช่นะต้องเขียนแล้วกันเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูว่าลินินมันเยอะขนาดไหนหนูเป็นพาดพาด
ลืมเขียนหรือว่ายังไง
วางพาดพาดปาดปาดไว้วางพาดพาดไว้ก่อนลูกแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นทีเดียว
พี่เลรับครับ
ฮะ
อะ
นะ เก็บเลยไหมเปิดใหม่
ฮะ
เก็บเลยว่า
เนี่ยหนูเก็บเลยเปิดใหม่
เฮ้ย
ไม่ลูกค้าพิมพ์เอฟแล้วอะแต่หนูยังถามอยู่ว่ามันคือป้ายอะไรอะ
เก็บไหม มันตัว
ราคารู้ยังเหอะ
ยังไม่
เออ ราคารู้ยัง
สามพันห้า
อันนี้สาม
หยอกหยอกหยอก
ลูกค้าราคาสองพันแปดนะตัวหนึ่งสองพันหก
ลูกค้าเขียน
ลูกค้าแอปไม่บอกเรากดเลย
ค่ะ อันนี้ซาร่าแต่น้องกำลังจะหาส่วนผสมของมันที่มันเขียนลินิน
ลูกค้าเอาต่อยังไงอ่ะจะให้เปิดต่อหรือให้
เปิดต่อไหมค
อ่ะลินิน
หรือจะให้เก็บบอกมา
ะ
เก็บไหม
บอกมาบอกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ชอบหนูขอแบบนี้
ลินิน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
หนูหนูขอแบบนี้สิบลูกลูกค้า
ถามแม่ยัง
แบบหนู
ถามแม่ยัง
<laughs> มีหรือเปล่ามีของหรือเปล่า
แม่
ไม่ถามแม่ยังแม่ไหวเปล่า
เอาไหมพี่มีใครเอาถ้าเอางี้
ถ้าเอาเก็บได้เลย
พี่อะไรรับคะ
พี่เลครับ
พี่เลพี่เลรับ เก็บไหม
มีเสียงว่ามีเสียงว่า
ถ้าเก็บ ก็น้องจะเก็บเดี๋ยวดูเปิดให้ลุงนึงถ้าไม่เก็บไม่เป็นไร
เปิดเลยเปิดเลย
อ่าไม่ว่ากันงั้นเดี๋ยวขอคัดลินินก่อนนะ เดี๋ยวดึงลินินเพราะลินิน ยังไม่ทันเปิดเลยหาคอตตอนไม่เจอเจอแต่ลินินก่อน
คำถามหนูคือป้ายอะไร
มุกวานไหน
เค พีลูก อันเนี้ยมันเนื้อเหมือนลินินแต่มันไม่เขียน ไม่เขียนถือว่าไม่นับนะเอาไปลินินก่อนลูกไปวางไอโซช่วยน้องวางบนแผ่น
อันนี้ไม่ใช่ลินินจ้า
ลินินดูสิพี่ดูมาแล้วมันเขียนลินิน น้องเอาที่เขียนลินินนะไม่เขียนลินินไม่เอาเอาที่เขียนลินิน
คอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่แน่ใจ
ใช่เพราะว่าบางอาผ้ามันคล้าย
บางอันมันบางอันป้ายมันหายไปแล้วอ่ะ
เอาเอาเลนนินเลยมามาเลนินเอา
ๆอ่ะ cotton โชว์ไปก่อน เอาลินินเล่นลินิน
ลง
เขาเป็น cotton กับลินินนะคะแล้วก็มีเลยอนนะคะผ้าหลักๆจะเป็น cotton ลินินน้องเป็น
หนึ่ง มีเยอะไม่ต้องห่วง
ไม่ต้อง
ขายาวล้วนนะแม่นะ
ทางละสิบก็ได้
เดี๋ยวให้น้องน้องจูเขาโชว์ตัวลินินนะเดี๋ยวหนูไป
ทางละสิบ โอเคนะ
cotton ก่อน
สี่ ทางละสิบไปเลย
จะบอกว่าป้ายนี้มาป้ายอื่นน้อยใจแน่นอนอ้าวหญิงใส่ได้ชายใส่ได้สำหรับกางเกงเอวยืดสี่สิบห้ากิโลนะคะขายาวล้วน
อะตะกี้ตะกี้ตะกี้
cotton ลินินเดี๋ยวให้น้องมันใส่เยอะมันหนัก
อย่านานดิ
เจ็ด
พอแล้ว
อย่านานดิ
เอาฝั่งนู้นบ้าง
แปด
เนาะเฮ้ยมันหนัก
เขาบอกว่าสิบได้เขาบอก
ได้ได้
ข้างละสิบ
ได้อืมครั้งละสิบ
โอ๊ย
หนึ่ง
ก็แค่หนูพี่พี่ชอบบอกว่าให้หนูไปยก
สาม
ไม่ใช่เดี๋ยวอะ
กระสอบอะ
เดี๋ยวมันเบียดเยอะแล้วลูกค้าจะมองไม่เห็นว่าสีมันใกล้เคียงกันแล้วเดี๋ยว
สาม เอาแค่สิบก็พอ มา
ลูก เนี่ยลายของเรา
เอาเอาสิบก็พอมา
ถ้ามีถ้ามีลายอย่างนี้ลูกค้าเขาจะได้มองเห็นว่ามันเป็น
ไม่ไม่ ดึงออกมาก่อน
เปล่า
เดี๋ยวน้องเขาหนักหนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกแล้วเดี๋ยวน้องเขาหนัก
ขอบใจนะที่ยังเป็นห่วงอ่ะ
ไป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 ไหนก็ไป
อ่ะลูกค้า
นี่จ้าลูกค้านี่ดิ
เนี่ยสิบตัวแรกเหรอ
ตัวแรก
อ่ะสิบตัวแรก
เลิศเลิศ หนึ่งค่ะ
ไปไหนก็ไปไปไป
ตัวที่สองค่ะ
ไปไวๆลูกถอยออกมามันใกล้ไป้ลูกค้าบอก
โอ
ตัวที่สามจ้า
ย อันนี้นี่วางข้างล่างก่อนนะลูกค้า
สวยมาก ตัวที่สี่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าตอนเขาหน้าไก่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีกี่ตัว ตัวที่ห้าค่ะ
ดูเลยนี่ลายดู
ตัวที่หกค่ะ
เดี๋ยววางกองให้น้องมาเล่น
ตัวที่เจ็ดค่ะลูกค้า
อืมสั่งเปี้ยงเลยสวยสวยสวย
เจ็ดแล้วนะ ตัวที่แปดค่ะ
นี่อ่ะนี่มันเป็นเลนินสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ตัวที่เก้าค่ะ และตัวที่สิบค่ะ
จริง
รอบแรกไปแล้วนะคะสิบตัว
ๆนี่เลนินเยอะมาก
เอาไปแขวนก่อน
พี่ทำอะไรเนี่ยไม่
รอบแรกลินินสิบตัวไปเลยลูกไม่ต้องแขวนลินินอ่ะ
เอาเหรอ
โนอะเจอน้องไปแล้วคัดต่อไปอ้าว
เอา
ไม่ต้องแขวนนะไม่ต้องแขวนนะแขวนที่ด้วย
cotton จ้ะตัวนี้ขาจ้ำ ขาจ้ำค่ะอ่ะอันนี้ของหนู
มาจ้ะดูความแฟชั่นอ่ะ
ฮะ อ่า
ลายด้วยลายด้วย
นี่หนูใส่ให้ดูใส่ได้
สีแข็งแหลมมากลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะขายาวล้วนนะคะตัวนี้
ลายด้วยแขวนลายด้วย
cotton นะเดี๋ยวลินินให้น้องโชว์เขาให้น้องเขาโชว์ที่แขนหน่อย อุ้ยมารี
อ่ะ
รีวิวทีเมฆบางแดด
อันนี้โชว์แล้วนะเลนินนะจ๊ะ
อะไร
โชว์แล้วนะจ๊ะ
ป้าเดี๋ยวกองไว้ข้างล่างเดี๋ยวจะรีวิวเป็นเซตๆไปลูกค้าจะได้นับลินินถูกเนาะหนูจะพยายาม
อ่านี่อันนี้ยังไม่นี่นะฮะ
แงะ แงะดูให้
ของใหม่นะจ๊ะ
แงะดูให้เอาที่มันเขียนลินินเนาะเอาจริงๆจะๆไปเลยนะคะ
นี่ค่ะลูกค้า
โอ๊ยงามเนาะ
วิสวยมากแต่กางเกงแบบขายาวเกินอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เขายาวหรือหนูสั้นเอาดีๆลูก
พอใส่ปั๊บ
ลูกค้า
พอใส่ปั๊บตัวอะไรอ่ะ
เออก็คือใส่ใส่กางเกงแบบทำความสะอาดโกดังอ่ะเขาเรียกกางเกงทำความสะอาดโกดังสวยนะแม่
เออลากพื้นเหรอ อันนี้ลินิน
นี่นี่
มา
นี่นี่
โอ๊ย เนี่ยพอมาแบบเนี้ยแล้ว
บอกแล้ว เอฟซีตัวจริงเขารู้เลยอ่า
เออป้ายอื่นใส่ยังนี่ F พี่เล
เน่
เอฟ ซี ตัวจริงแน่นอนเปิดปุ๊บเอารับปั๊บ
ตัวจริงแค่ไม่ต้องเปิดอ่ะก็รู้แล้ว
พี่หนูว่าจะ
แยกไว้ก่อนไหม
ครบสิบยัง ครบ
ยังไม่รู้
อันนี้แยกใช่ไหม
สิบยัง
เลย
อันนี้แยกใช่ไหม
อันเนี้ยครบสิบยังลูกถ้าครบสิบโชว์ลูกค้าไปเลย
นี่ไม่รู้อะ
มามา
ครบอยู่แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่มา
เอาลินินจาง
ยากเลย
มามามา
กางแขนเลยลูก
สิบละสิบละ
เออกางเนี่ยอันนี้น่าจะ
เยอะมากลูกค้า
สวยงามมากแบบแน่นๆสอง
ลินินเยอะก็ปวดหัวนะแม่เพราะว่า
ขัดไฟแตก
โอ้ เอาลินินหมดแล้วมั้ง
อ่ะฟังหันหันหันมา
หั่นหั่นหั่นโอ้ย
โอ้ยตีหวย ใจเย็นดิวัยรุ่น
หั่นหั่น ต้องมีอะไรในใจแหละหนูว่า
เนี่ยตรงนี้อะไรในใจ
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้หนูน่าจะหันแรงกว่านี้นิดนึงนะ
ต้องมีอะไรในใจ เออเสียดายใช่ป่ะ
บอกแล้ว
หนูมากางให้ลูกค้าเห็นด้วยนี่หนู
จะได้ที่หลัง อ้าวพอสิบพอไป
ลูกค้า
เมื่อกี้ไปแล้วสิบตัวนะคะมาไปต่อค่ะสีเหลืองค่ะ
อ่ะไปมาอีกสิ
สีอะไรก็ไม่รู้ลูกค้าสองสิบสอง
นี่ยังยังไม่หมดเลย
อ่าดูสีแม่
อ่าสิบสามค่ะ
อ่าสวยนะลินิน
มีทั้งเรียบแล้วก็ลายเนาะสิบสี่ค่ะสีชมพู
ตัวอะไรแฟะเนี่ย
สิบห้าค่ะลายค่ะ
ดูพี่ยมได้
สิบหกค่ะ
แม่ลินินลายสวยมากลินิน
จับจุย
ใช่สวยจริง
ลายสวยมากนี่ทะเลสุดๆอ่ะหนูโชว์
สิบเจ็ดค่ะ
คอตตอนจ้า
ตูดทำไมโลก
สิบเจ็ดค่ะ
น้องกูโยนไปไกลๆ
สิบแปดค่ะ
สีน้ำตาล
สิบเก้าค่ะแล้วก็ตัวที่ยี่
อ่ะ
มามามา
สิบ
ไปต่อ
ลาย
อีกรอบหนึ่งมา
ลูก
เสือ
มาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
ไปต่อไปเลยลูก
ไปกันต่อ
เอาลินินไม่ต้องแขวนลินินโยนไปเลย เออเกะกะลินินมันเยอะไป
ระวังโดนนะไม่อยากจับ ไม่อยากไม่อยากโดน
ไม่โดนเลยวะ
พกเลยแหละ
ดูแลน้องด้วย
อะไรละ
ดู cotton cotton ของหนูก่อนอันนี้ขาจ้ำค่ะ
สามสี่ห้า มา
อันนี้เลยยอนแต่เป็นขาจ้ำ
หัน หันตัวมา
อาจจะแขวนไม่เยอะนะ
ตัวนี้หนึ่ง หาเยอะมากโอ้โห เอฟซีตัวจริง
เดี๋ยวให้เขานับกันไป พี่จ๋าใครเอาอีกบอกจะบอกว่าตัวเนี้ยลินินเยอะแบบ
แค่ แค่ตัดกระสอบก็รู้แล้ว
เยอะแบบเยอะมากจนเหงื่อแตกเพราะว่าอะไรไหมหนูเหงื่อแตกเพราะป้ายอื่นจะขายยากแล้วเพราะลินินมันเยอะไป
โอ้ยจ้า โอเคไป โอเคสกาล่าง
แล้วก็มีขาจ้ำให้พี่ๆเล่นด้วย
ไป
ไปค่ะไปต่อรอบที่สามนะคะต่อไปตัวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะสวยมากแม่ยี่สิบเอ็ดละจ้า
นะ เนี่ย
เนี่ยมันคือนี่เลย
ยี่สิบสองค่ะหน้าเรียบหลังสม็อกค่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวค่อยๆเออ
ยี่สิบสามค่ะ
เดี๋ยวเขาต้นขึ้นมาจับ
ไปลูกไว้หน่อยลูก
สวยๆนะคะ ยี่สิบสี่จ้า
ช้าลูกร้อน
ยี่สิบห้าจ้า
ลบ
ช้านะลูกร้อน ไม่อย่าเร็วนะช้าช้า
ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่เนื้อลินินนะไม่ต้องห่วงเลยหยิบมาลูก
ไปไกลๆก็ได้ไปไป
ยี่สิบแปดค่ะ
อ่ะ
ไกลๆนิดนึง
อ่ะลูกตารางจะเป็นแบบนี้นะแจ้งนะคะลูกค้า แจ้งเอายี่สิบเก้าโชว์ไปค่ะ
ยี่สิบเก้าค่ะ สามสิบค่ะดูลูกค้าความผ้าจะเป็นแบบนี้
อ่าให้ดู ลินินนะลูกค้ามันจะมีทั้งลินินร้อยเปอร์เซ็นต์กับลินินผสมเนาะไม่ว่า
นี่นะคะ ใกล้ๆให้
ใช่
จะเป็นแบบ
ดูกันใกล้ๆค่ะ
เลยอน cotton อะไรก็แล้วแต่คือใดๆถ้ามันเป็นลินินก็คือลินินเนาะอ่ะ
สามสิบตัวแล้ว ตอนนี้คือสามสิบตัวแล้วค่ะ
นี่ยังไม่หมดเลยดูดิ
ดู cotton บ้างนะเดี๋ยว cotton น้อยใจนะคะ
ไปแล้วนะสามสิบตัวแรก
นี่
สามสิบ
ยังไม่
ยังไม่ครึ่งกระสอบ
ตัวไปแล้ว
ยังไม่
เลยเนี่ย
ยังไม่ครึ่งกระสอบเลย
ยังไม่ครึ่งกระสอบเลย
แต่แม่ดูผ้าอื่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ครึ่งเลย
ผ้าอื่นจะต้องขายนะ
วางนี่ก่อนวางนี่ก่อน
เดี๋ยวมันจะมีแต่ลินินไม่ได้นะ ผ้าอื่นจะขายยาก
ดู
แล้วสามเดือนมาทีรีบเก็บงานค่ะมันมาไม่บ่อยนะ
สี่เดือนนำแล้วเหรอพี่
ไม่รู้อะ ตั้งแต่น้อง
ของเปิด
คอตตอน
มายังไม่มาเลย
มา
สี่แล้วพี่ตั้งแต่
สามเดือนแล้วสี่เลยเหรอ
ล็อตล็อตล็อตสุดท้ายปีที่แล้ว
จริงดิ อ่ะเดือนแม่ อุ้ยแล้วนี่จะหมดเดือนสี่แล้วนะอุ้ยมีบานเนาะ
ก็ โอ้โหเลนินโอ้โหโอ้โหเป็นนี่โอ้ย
ทำทำ
อ่ะ
ทำ
พี่
มาได้สิบละไปใส่แขนอีหนูเลย
สถิติไว้หก
เอา
ได้สิบละ
ดูเป็นเลนเป็นเลนอยู่นู่นเยอะๆที่เป็นเลนเป็น
อะไร
มีอะไรตกลงไป
เลน
จูเนียร์เท่าไหร่นะ
บ้าง
ฮะสามสิบละ
สามสิบ เปิดเปิดครั้งสุดท้ายทำสถิติไว้หกสิบสี่ตัว
อยู่ตรงนี้เต็มเลย
ใช่
ดูลินินส้มลินินเขียวดิ
ใช่แล้ว ทั่วต้มทั่วต้มอ่าฮะ ฮัน
คือมันแหลมออกมาหมดเลยอ่ะแม่ไม่ไม่ต้องหาเลย
ไม่ต้องนี่จับข้างบน
เนี่ยมืออยู่ข้างบนหมดเลยนี่
<laughs> โอ้ดูสีเขียวอ่ะเอาวะเอ๊ะเดี๋ยวเป็นเลนเป็นเลนเดี๋ยวมา
นี่เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเออเดี๋ยวมาตรงนี้ที่ว่าตัวเดียวกันมันพลาดแล้ว
อ่าอ่านี่ไปก่อน หื
ครบยังครบสิบยังเออเอา
มยังเลยพี่ ครับสองตัวนี่
จูเนียร์ ด่าพาเหรอ
แม่ต้อง
<laughs> ด่าโสภาใช่ไหม
ยังยังไม่ได้ด่าเลย
แม่ต้องไวนิดนึงโถ
หนูไม่ด่าในใจพี่
เนี่ยลินินหมดเลย
เอามาจากไหนเนี่ยเก็บ
เนี่ยมันหล่นลงมาเนี่ยเอ็งดึงผ้าหล่นลงมาไม่ไม่สีมันใกล้กัน
โอเคไป
ต่อไปค่ะต่อไปเป็นตัวที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
สามสิบเอ็ดเนื้อลินิน
โอ้พี่เลยนี่เยอะม
สามสิบเอ็ด
เช่นกัน
าก
ค่ะลูกค้า
อุ้ย แม่ดูเนื้อลินินก่อนนะอันนี้ลินินผสมเลยอนนะคะ
จัดไปเลย
สามสิบสองค่ะ
เมาได้เมาเลยนะจ้ามีเยอะ
สามสิบสามค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
สามสิบเอ้า
สามสิบเอ้า
สามสิบสี่ค่ะ
ช้าๆหน่อยลูกพี่ร้อนแม่ร้อนด้วย
สามสิบห้าค่ะ
อืม
สามสิบหกค่ะพี่ดูเหงื่อหนูก่อน
ข้างหลังยืนเท้าเอวแบบเมื่อไหร่จะเสร็จ
สามสิบเจ็ดค่ะ
โน่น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 
ข้างหลังยืนเท้า
โน่น
สามสิบแปดค่ะ
โน่นโน่น พี่แป้
อันนี้คือเลยอนไม่ไม่ได้แขวนเลยนะลูกค้าข้างนอกกัน
สามสิบเกาค่ะและสี่สิบ
ขับตอนไม่ได้แขวนเลย้นี่นะ
อ่ะ
ลูกค้า
ไป
สี่สิบตัวแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวเป็นเลนเป็นเลนวันที่หลัง
ตัวดูก่อนเกะกะมาก
มีเป็นเลนเป็นเลนรอบหนึ่ง
เดี๋ยวดูคอตตอนมั่ง
แล้วเนี้ย
ขั้นด้วยคอตตอน
อันนี้โชว์ยัง
โทรไปแล้วบอก
โชว์ยัง
โชว์ยัง
เห็นมันล่วงมาตรงนี้
วะหล่นอยู่ตรงเนี้ย
ใช่น่าจะโทรไปแล้ว
แย่
น่าโทรไปแล้วนะ
หัวปะเนี่ย
แม่อันนี้โชว์ไปยังอ่ะสีเขียวอ่ะลินิน
โทรไปแล้วนะ ตกอยู่ตรงเนี้ย
แล้วช่างมันก่อน
มันอยู่ตรงนี้ปะ
ตัวเดียวช่างมันไม่รู้โชว์ไปยังนะ
มันล่วงมากี้มันล่วงมากี้เนี่ย
มันล้วงมานี่แล้วพี่เอาพานี่
ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้
ช่วยหนูด้วย ตกกันแล้วหนึ่งไม่เป็นไรลูกค้าดูอยู่เราไลฟ์สดอยู่แล้วเราไม่กลัวนะตัวเดียวไม่เป็นไรนี่ค่ะตัน
โอ้โหนี่ นี่ไงนี่
อ่าอันนี้
มาเดี๋ยวจับเองวะ
ลินินคอตตอนค่ะ
ไปที่โชว์ไปเดี๋ยวผมจับให้
เฮ้ยทำไมหอมจัง
ดูดิ
ดูนี่นี่หนู
ดูสีลินินดิ
แหมผมมีมีตัว
นี่
นั่นแหละมันตัว
อันนี้คอตตรุนคอต
ตัว
เดียวกัน
ตรุน
ตัวเดียวกันนะเว้ย
เออมีผ้าเดียว
คอตรุน
สีเป็นอะไร
อ่ารับอีกลูกค้าแจ้งเลยนะ
มีเยอะมีเยอะ
แจ้งเลยนะคะ
มีเยอะลูกค้า
น้องมาเยอะอยู่
มาเยอะอยู่ไหม
มาเยอะแต่มาไม่บ่อย
มาทีเดียวรอทีหนึ่ง
อืมสามสี่เดือน
สิบไอ้พันปี พันปีใหม่รอบหนึ่ง
เกินห้าสิบตัว
ไม่พี่
เมื่อกี้สี่สิบแล้วอะ
เต็มแล้วเนี่ย
อ้าว เมื่อกี้สี่สิบแล้วใช่ไหมแบบแบบ
โอ้โหดูโอ้โหยังเยอะ
เยอะมากลูกค้า
ลูกค้าเยอะมาก
นี่ดู เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีอะไรเลย
เออเอาไปก่อนไปโอ้โหคอตตอนยังเปิดไม่เสร็จเลยเนี่ยเอานี่นี่ขาดหนึ่งตัวนะ
มา
เนี่ยหนูเปิดให้พี่ดูทุกตัวพี่ไม่ต้องห่วงลินิน
เป็นลมแล้ว
ข้างหลังบอกมีแต่ลินินไม่มีให้แขวนเลย
โอ้เอ้าแปะทับไปแขวนบ้างก็ได้เพราะลินินพี่ขี้เกียจแขวน
เนาะ
มันยับอ่ะ
อ่า
แปะเหงาเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดก่อน ลอง
เดี๋ยวให้น้องเขาเรียงลินินให้เอาลินิน
แล้วเธอใส่เสื้อมาแบบนี้ด้วย อะไร
โอ๊ยทำไมลินินมันเยอะจังวะ อ้าวทหารคะ ทหารขาจำแล้วน่ะ
ไอโชว์แล้วฮะ
ใครรับอีกแม่ต้องบอกนะพวกนี้เป็นทรงเอวสูงหมดนะหนูใส่กางเกงเอวสูงก็ยัง
สิบ
อ๋อเหงื่อเข้าตา
สูงไม่สู้เลย อุ้ยหน้าวันนี้สู้อ่ะ
แล้วจิ้มตาให้เร็ว
อุ้ยเหงื่อเข้าตา
ใส่
อ่ะไปต่อค่ะลูกค้า
เร็วเร็ว
สี่เอ็ดค่ะ
ไม่รอแล้วนะ
สีเขียว
นี่นี่
สีแดง
ยุงก็มือเต็มเลย
สี่สิบสองค่ะ
ไปลูกเร็วๆลูก
สี่สิบสามค่ะ
นี่ก็ตนนะพี่
สี่สิบสี่ค่ะ
ไม่มั่นใจ
สี่สิบห้าค่ะ สี่สิบหกค่ะ
นี่ไม่มั่นใจนะเป็นเลนิน
สี่สิบเจ็ดค่ะ
ไม่มั่นใจไม่ต้องเอาขึ้น
สี่สิบแปดค่ะสี่สิบเก้าค่ะแล้วก็ห้าสิบจ้ะห้าสิบตัวแล้วค่ะแม่
เนี่ยนี่เลนินเลนิน
ห้าสิบตัวไปแล้ว
เยอะมาก
อันนี้ไม่ใช่นะพี่ไม่รู้
โพลีไม่เอา มีคอตตอนโพลีติดมาด้วยเหมือนกันนะหาตอนน้อง
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
อ้าว
โอ้โหยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
ลืมจะให้แขวน
อ้าวทะลุห้าสิบตัวไปแล้วนะลูกค้าขาทะลุไป
ยังไม่หมดเลยลูกค้า
เนี่ยอันนี้ยังไม่โชว์นะเนี่ยลวงอย่างนี้ไม่โชว์ยังไม่โชว์
แล้วนะ ไม่เราดึงกันไงเราดึง
ลวงมาเป็นก้อน
เราดึง
เดี๋ยวก็ลวงเอาเป็นก้อน
หาลินินโชว์ตรงเนี้ยอ๋อนี่ขาซ้ำเอวยืดขาซ้ำขาขาแบบรูด
กระตน
เอายังเนี่ย
เดี๋ยวเยอะ
ยังไม่
นี่ไงลินิน
ยังไม่
อย่าบอกนะจะเจ็ดสิบเลยเหรอ
เคี้ยวไปเอ้ย
คอตตอนค่ะ คอตตอน
เคี้ยวสวยมาก
คุณรถไม่ไหวแม่อย่ารอช้านะจ๊ะ นานๆมาที
เออนานมากลูกค้า
นานจริงเพราะยังไม่เคยเปิดเลย
ล็อตล่าสุดปีที่แล้วเหรอพี่บอสล่าสุดมาเดือนอะไรปีที่แล้ว
ไม่ชัวร์พี่แต่ปีที่แล้วปีนี้ยัง เหมือนจะยังไม่ได้ลง
ทำไมวันนี้ลูกแรกก็ร้อนมากแล้วอ่ะ
พอเปิดลูกเลย
มันร้อนตั้งแต่
จำจำได้พอนับนับรอบนับรอบสุดท้ายนี่นินมันหกสิบสี่ตัวพี่
สามกับสี่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ ล็อตล่าสุดลีนินหกสิบสี่ตัวหมายถึงว่าล็อต
ใช่
ล็อตก่อนเนี้ยเหรอ
ใช่
หกสิบสี่ตัว
หกสิบสี่ตัว
อ่าเดี๋ยวดูลูกนี้เป็นไงบ้าง
อ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
นี่เมื่อกี้ทะลุห้าสิบไปยัง
ห้าสิบแล้วตอนนี้
อ่ะ
ห้าสิบไปแล้ว
เดี๋ยวดูลูกนี้เท่าไหร่ลูก
นี่ก็เล่นนี่
เลยย้อน
เขาจำเขาเขาเขาจำได้ตอนนั้นนับ
เนี่ยนี่
เลยย้อนลง เดี๋ยวจะหา
เท่าไหร่คะ
สองพันแปดแม่ต้องไหวนะ ต้องไวนะลินินเยอะมากล็อตที่แล้วหนูเปิดรีวิวน้องเขาบอกหกสิบกว่าตัวเนาะเดี๋ยวดูกระสอบนี้สำหรับล็อตนี้กี่ตัวไม่รู้เอาไปจากไหนชัวร์เปล่า
ตัวไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
มีหลักฐานเปล่า
หกสิบกว่าเพราะผมเป็นคนยืนนับเพราะผมเป็นคนยืนยืนนับหลังกล่อง
หกสิบกว่ามีหลักฐานเปล่า
ขอบใจ
จำเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อย
เอาโถมีหลัก
อะไร
ขอที่ค้ำก่อนไง
ฐานดิ อันนี้พี่ผู้ชายใส่ได้หล่อๆเลยแม่เดี๋ยวให้น้องเขาพาด พาดลินิน
โอ้ หกสิบพอดี
หกสิบพอดี
อืมพอดี พอดีเลยไป
ไปค่ะไปกันต่อปอกันไต่ค่ะ
ไปไหน
หก
ห้าสิบเอ็ดค่ะ สวยๆนะแม่
รอก่อนรอน้อง
ห้าสิบสองค่ะ
ไม่เห็นเดี๋ยวรอน้อง
ห้าสามค่ะ ห้าสี่ค่ะ
โหลินินเพียบเลย
ฮ่าฮ่า
เท่าไหร่คะขออีกรอบ
สองพันแปดร้อยบาทเท่านั้นกับสี่สิบห้ากิโลลูกค้า
ห้าสิบหกค่ะ
เออเออเอาแล้ว
เว้ยเท่าไหร่ คือห้าสิบหกสิบดูดิลูกค้า
ห้าเจ็ดค่ะ
รีวิวไปยังคะ
เนี่ย
ห้าแปดค่ะ
รีวิวไปแล้วค่ะรีวิวปุ๊บตัดสายรัดปุ๊บ
ไม่มีจ้า
พี่เลเอาเลยค่ะ
ห้าเก้าค่ะ
เอฟซีตัวจริง
หกสิบตัวแล้วค่ะ
นี่หกสิบตัว
โอ้โห
อึ๊บ
ใช่ต่อคอตตอนบ้างแม่คือหนูพยายามให้พี่เห็นทุกตัวแหละคือรอน้องเขาโชว์ลีนินก่อน พี่แปะแขวนไม่ไหวละนะ
พอแฟนฉันก็พอ
เล็กใหญ่มีหมดสำหรับคละไซส์งานนี้นะลูกค้าสี่สิบห้ากิโลเต็ม
พอร้อนๆนะ
พี่นิชาบอกล็อตเก่ายังไม่เยอะเท่านี้เลย
ลินินเยอะมาก ใช่ไหม
ลูกค้าจ๋าความแบบสีน่ารักมากดูสิ
แต่อันนี้หนูบอกว่าหนูไม่เอาลินินแทบจะไม่เอาลินินมาแขวนเลยนะมันมันขี้เกียจ
ลูกค้าสวยมาก หนูก็ใส่อยู่
มันเยอะที่น้องเขาใส่หนึ่งตัวอีหนูลืมถอดนะลูก
ไม่ใช่นะของเขา
เอ็กเก๋แม่
อ๋อของเขาใส่มาพี่จ๋าใครเอาอีกบอกสำหรับ
ไม่ใช่ของหนู
เค พี ป้ายนี้นะคะสีสีก็มีให้เล่นพี่อีทไม่ทันนะคะรีวิวมีคนรับไปแล้วนะคะ
เอฟซีตัวจริง นี่สิ
มีคนรับตั้งแต่ตัดสายรัดเลยค่ะพี่เพราะเขาจำป้ายได้กันนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าจะจำป้ายกันเพราะว่าตัวนี้สามสี่เดือนมาทีมาไม่บ่อยพี่มาเราแนะนำเก็บงานเลยเพราะลินินเขาแน่นจริงๆลินินเขาแน่นๆเนื้อๆเลยนะคะลูกค้า
ใช่
แบบสีๆก็มีแบบเนื้อๆเลยเนื้อๆเลยหนูบอกเลยเนื้อๆเน้นๆ
เน้นเนื้อเลยฮะ เน้นเน้นเนื้อ ใช่
นะคะลินินจุกๆสีๆก็มีอ่ะสีพื้นก็มีใครรับแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ